สวัสดีครับนะครับคราวที่แล้วนะครับ ติดค้างไว้ที่ stress เนาะนะครับเรียนเรียนเรื่องของ word stress ไปแล้วนะครับ ในส่วนของ word นะครับ แล้ววันนี้นะครับมาต่อกันในส่วนของ sentence stress และ intonation นะครับ เรื่องนี้ สอง เรื่องนี้เหมือนจะเป็นเรื่องคล้ายๆกันเนาะนะครับ แต่วันนี้เราจะลองมาดูกันครับ การเน้นเสียงระดับคำนะครับ ได้เรียนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้จะลองมาเรียนในส่วนของการเน้นเสียงระดับประโยคนะครับ การเน้นเสียงระดับประโยคนะครับ หรือ stress ในประโยคเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเลือกเน้นคำที่มีความหมายหลักของประโยค เป็นคำที่เราไม่สามารถละทิ้งไปได้นะครับ เช่นคำนามครับ กริยาครับ คุณศัพท์ครับ คำวิเศษครับเน้นแทบจะหมดแล้วนะครับ แทบจะไม่เหลืออะไรที่ไม่เน้นแล้วใช่ไหมฮะ ส่วนคำที่ไม่เน้นนะครับ จะได้แก่คำบุพบทนะครับคำกลุ่มนี้เรามักจะไม่เน้นนะครับ article ครับ หรือคำนำหน้า a and the พวกนี้นะครับ ยกตัวอย่าง preposition นะครับ preposition ยกตัวอย่างก็เช่น in on at พวกนี้เนาะ ส่วนคำนำหน้า article ก็ a an the นะครับ หรืออาจจะเป็นคำพวกที่แสดงเจ้าเข้าเจ้าของครับ my your นะครับ พวกนี้ก็เป็น article เหมือนกันเนาะนะครับต่อไปครับคำสันธานคำพวกนี้ก็จะไม่เน้นนะครับคำสันธานหรือ conjunction นั่นเอง conjunction ก็เป็นตระกูล fanboy ครับ fanboy for and or อย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้มักจะไม่เน้นนะครับ แล้วก็คำสรรพนามครับ การที่เราจะเลือกใช้คำสรรพนามได้เนี่ย เราจะต้องเริ่มจาก คือเรารู้จักเขาอยู่แล้วเนาะ เรารู้จักคนที่เราพูดถึงอยู่แล้วนะครับ เราจะใช้ he เราก็หมายถึงใครอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เน้นละ เพราะเราก็แทนไปแล้วเนาะนะครับ กริยาช่วยครับ กริยาช่วยมีอยู่สามประเภทเนาะนะครับ กริยาช่วยมีอยู่สามประเภท มีตั้งแต่ verb to be ใช่ไหมฮะ to be verb to do นะครับ to do ที่เป็นกริยาช่วยนะครับ to do ไม่ได้แปลว่า do ที่แปลว่าทำเนาะ พวก do พวก don't ทั้งหลายนะครับ verb to have ครับ ไม่เน้นนะครับ แล้วก็ modal verb กริยาช่วยนะครับ ทั้งหลายเหล่านี้ครับ ไม่เน้นเหมือนกันนะครับ โดยคำที่ไม่เน้นจะใช้วิธีการลดเสียงหรือดูดกลืนเข้าไปในลำคอแทนนะครับ ทั้งนี้การเน้นเสียงในประโยคก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ผู้พูดนะครับ กฎตรงนี้เนี่ยนะครับ ใครบอกโหท่องจำเรียบร้อยแล้วนะครับคำนามกริยาคุณศัพท์และวิเศษไม่เป็นคำที่เน้น ส่วนที่เหลือไม่เน้นเนาะนะครับ แต่บางครั้งครับในประโยคก็เล่นตลกกับเรานะครับ ไม่ได้ยึดถือกฎนี้เสมอไป บางครั้งเราต้องการเน้นในส่วนของบุพบท ในส่วนของคำสรรพนามก็มีนะครับ เดี๋ยวมาลองดูตัวอย่างกันนะครับ ประโยคแรกนะครับ The kids are at the park. The kids are at the park นะครับ The kids are at the park นะครับ ประโยคนี้นะครับ เด็กๆเนี่ยกำลังเล่นอยู่ที่สวนนะครับ เด็กๆกำลังเล่นอยู่ที่สวนแล้วนะครับคำที่ถูกปัดตกไปนะครับ โดยไม่เน้นนะครับ โดยไม่เน้นนะครับ ก็จะเป็น article ใช่ไหมฮะ article แล้วก็ article ครับ ตัดออกครับ a and the ตัดออก in on at ครับ เป็น preposition ตัดออกเนาะนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ พลาดไปนิดนึงนะครับ ในหนังสือเนี่ยผิดไปนิดนึง แต่ว่าคำนี้จริงๆแล้วเน้นนะครับ เน้นเพราะว่าเป็นกริยาเนาะเป็น verb นะครับครับ ก็จะเน้นเนาะนะครับ ต่อไปครับ Do you have any brother or sister นะครับ จะเน้นหนักไปที่อันนี้อ่าอย่าลืมใส่ไว้ให้เนาะนะครับคำที่เน้นเนาะนะครับ อันนี้ก็คือ noun อันนี้คือ verb อันนี้คือ noun เหมือนกันนะครับ stress Do you have นะครับ อันนี้ทำไมถึงไม่เน้นครับ ไม่เน้นเพราะว่าเป็น auxiliary verb หรือกริยาช่วยนะครับ auxiliary verb ไม่เน้นเพราะว่าเป็น pronoun ครับอ่าอันนี้ไม่เน้นเพราะเป็น determiner นะครับ any เป็น determiner ไม่เน้นเพราะเป็น conjunction นะครับเนาะส่วนจะเหลือตัวที่เน้นก็คือ have เป็นอะไรครับ have เป็น verb เนาะนะครับ brother เป็น noun และ sister ก็เป็น noun นะครับ เลยถูกเน้นอยู่ในประโยคนี้นะครับ เน้นเน้นเน้นนะครับนี่นะครับ พอจะมองเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ในเรื่องของการเน้นในประโยคนะครับ ซึ่งข้อสอบเนี่ยก็จะออกแนวว่านะครับ สมมุตินะครับ ผมเอาให้ข้อสอบของท่านเป็นข้อนี้แล้วกันนะครับ นี่นะครับ We bought a red car for his daughter for his daughter นะครับ เขาซื้อรถคันสีแดงคันนั้นนะให้กับลูกสาวของเขานะครับ ประโยคนี้นะครับ ซึ่งมันจะไม่มีตัวหนาจะไม่มีขีดมาให้แบบนี้เนาะนะครับ ข้อสอบอาจจะถามว่ามี stress กี่ตัวนี่นะครับ มี stress ระดับประโยคอะกี่ตัวนะครับ ท่านก็ต้องมานับเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้นะครับ เป็นต้นเนาะ ซึ่งการที่เราจะตัดอะไรออกเนี่ย เราต้องให้เหตุผล support ได้พอสมควรเลย ซึ่งผมก็ได้แนะนำไปแล้วเนาะนะครับ ซึ่งแบบไหนล่ะ แบบไหนล่ะ ที่จะเน้นเออนะครับ แบบไหนล่ะที่ไอ้พวกคำที่ยกเว้นสีแดงๆที่ผมขีดไว้จะถูกเน้นขึ้นมานะครับ เช่นนะครับ มีคนอาจจะมีคนถามก็ได้นะครับ มีคนถามว่า เฮ้ย เราขอยืมมอเตอร์ไซค์นายหน่อยนายหน่อยได้ไหมนะครับ ทีนี้นะครับเราก็เลยตอบเข้าไปว่า What's for?
นะครับ เอาไปใช้ทำอะไรอ่ะ What's for นะครับคำว่า for จะถูกเน้นขึ้นมาทันทีนะครับคำว่า for จะถูกเน้นขึ้นมาทันทีนะครับ เมื่อมันใช้ถามเนาะนะครับ เมื่อใช้ถูกเน้น เราต้องการจะถามว่าเพื่ออะไรอ่ะนะครับ มันก็จะถูกเน้นขึ้นมานะครับนะหรือบางครั้งครับเราต้องการให้ผู้ฟังเนี่ยได้เลือกนะครับ ตั้งใจให้เขาได้เลือกจริงๆอ่ะนะครับ ได้เลือกจริงๆเนาะ Do you want อาจจะเป็นประโยค Do you want red or blue นะครับ บางครั้งก็จะถูกเน้นขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะเป็นสถานการณ์เฉพาะเนาะนะครับ อาจจะมีการพูดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อาจจะผู้พูดคนแรกเนี่ยอาจจะลังเลว่าจะเลือกสีแดงสีน้ำเงินดีนะครับ สักพักคนนี้หงุดหงิดก็เลยอาจจะมาถามว่าสรุปแล้วอ่ะอยากได้ red or blue นะครับ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นกฎไม่ตายตัวแต่โดยเบสิกแล้วในเรื่องในเรื่องของข้อสอบเนี่ยก็จะเน้นกลุ่มพวกนี้เป็นหลักนะครับ ในการ stress ระดับประโยคครับ ทีนี้จบในเรื่องของ sentence stress นะครับ เรามาดูในเรื่องของทำนองเสียงหรือเราจะคุ้นเคยกับสิ่งนี้มากกว่าเนาะนะครับ มากกว่าคำว่าทำนองเสียงนั่นคือคำว่า intonation intonation นะครับ หมายถึงการขึ้นเสียงสูงต่ำในคำหรือประโยค หรือวลีก็ได้นะครับ ซึ่งทำให้ความหมายเนี่ยมันเปลี่ยนไปได้นะครับ ต้องสิ่งที่เราจะสื่อเนี่ยเปลี่ยนไปได้เลยนะครับ ประโยคเนี่ยจะเป็นบอกเล่าหรือคำถามก็ได้นะครับ ขีดให้ดูหน่อยนะครับ คำหรือประโยคก็ได้นะครับ สื่อเปลี่ยนไปเลยนะครับ จะทำให้ทราบนะครับว่าประโยคที่เราพูดเนี่ยบอกเล่าหรือคำถามนะครับ เวลาฝรั่งจะตั้งคำถามนะครับ ทุกครั้งเนาะนะครับ เขาไม่ได้ใช้คำว่า what how หรือว่า is it นะครับ ทุกครั้ง บางครั้งเขาก็ใช้ประโยคบอกเล่านี่แหละครับ ในการถามเรากลับนะครับ เช่น what kinds of pet do you like นะครับ คุณชอบสัตว์เลี้ยงแบบไหนนะครับ เคนตอบเลยว่า a dog a dog นะครับ เสียงมีลักษณะเป็นยังไงฮะ ตรงนี้จากการขีดเส้นลงแบบนี้แปลว่าเสียงมีลักษณะต่ำลงใช่ไหมครับ เวลาเป็นประโยคบอกเล่านะครับ เสียงมันจะต่ำลง คือเราบอกว่าเขาถามว่าเฮ้ยชอบอะไรอะแต่ว่าเราชอบหมา a dog a dog เป็นประโยคต่ำลงเนาะเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า falling intonation นะครับ falling คือการการตกลงใช่ไหมฮะ ตกลงไปเนี่ย fall fall คือตกนะครับ เสียงจะตกตรงช่วงท้ายครับ ทีนี้ไอแซคถามต่อว่า เฮ้ย Just a dog just a dog นะครับ ซึ่งไม่ใช่ประโยคคำถามเลยใช่ไหมฮะ ถ้าดูตามโครงสร้าง แต่ในภาษาอังกฤษครับ เราสามารถใช้ intonation ในการลากเสียงขึ้นไป เพื่อใช้ให้เป็นประโยคคำถามได้ อย่างเช่นประโยคข้างต้นนี้ just a dog แค่หมาเหรอ นะครับ ซึ่งก็เหมือนภาษาไทยนะจริงๆแล้วนะครับ เราจะเน้นเสียงสูงขึ้นตอนสุดท้ายนะครับ เพื่อช่วยทำให้บอกจริงเหรอ ใช่ไหมนะครับเนาะ ตรงนี้ภาษาไทยเราก็มีเหมือนกันนะครับ ก็เลยขึ้นเสียงสูงตรงท้ายเราเรียกว่า อันนี้เรียกว่า falling นะครับ falling intonation ในขณะที่ตรงกันข้ามครับ เมื่อเราขึ้นเสียงสูงตรงท้ายนะครับ ต่ำตรงท้ายเนี่ยทำให้เป็นบอกเล่าใช่ไหมฮะ สูงตรงท้ายเนี่ยทำให้เป็นประโยคคำถามเราเรียกว่า rising ครับ เรียกว่า rising เนาะ falling กับ rising นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ เคนก็บอกว่า yes just a dog yes just a dog นะครับ อาจจะมาด้วย monotone ก่อนแล้วก็ต่ำสุดท้ายนะนะครับ อันนี้ก็กลับมาที่ falling เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เรามาลองดูนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ใช้คำว่า a dog a dog สามรอบ แต่มีการขึ้นลงของเสียงต่างกันนะครับ นั่นแหละครับคือ intonation หรือการขึ้นลงของภาษา ซึ่งจะประกอบไปด้วย falling กับ rising intonation นะครับ มาลองดูครับว่าการขึ้นเสียงสูงหรือ rising intonation ครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ประกอบด้วย สี่ สถานการณ์หลักๆครับ ซึ่งประกอบไปด้วย หนึ่ง ครับ yes no question นะครับ yes no question จะใช้ rising intonation นะครับ yes no question บางคนยังงงอยู่เลย ประโยคอะไร yes no question หมายถึงประโยคที่เวลาเขาถามอะเราตอบได้แค่ใช่กับไม่นะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยนะครับ ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย do หรือ does ครับ ประกอบไปด้วยอีกอย่างหนึ่งครับ ประโยคที่ขึ้นต้นด้วย verb to be นะครับ หรือ is am are นะครับ หรืออาจจะเป็น was were ก็ได้นะนะครับ บางครั้งเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอันนะครับอ่าอีกอีกหลายอันเลยนะครับ จริงๆมันก็คือประโยคที่ขึ้นต้นด้วยกริยาช่วยทั้งหลายนั่นแหละครับ ก็คือ have นะครับประโยคที่ขึ้นต้นด้วย have หรือประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย modal verb นะครับ เช่น can นะครับ อาจจะถามว่า can you swim ว่ายน้ำได้ไหมนะครับ เราก็ตอบว่า yes I can อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็จะมีองค์ประกอบแค่นี้นะครับ ประโยคที่จะใช้เสียงสูงขึ้นขึ้นตรงสุดท้ายนะครับ ประโยคที่เราตอบได้แค่ว่าใช่หรือไม่นะครับ อย่างเช่นตัวอย่างครับ ตัวอย่างประโยคถามว่า do you want some drink do you want some drink นะครับ เสียงสูงตรงท้ายนะครับ คุณต้องการเครื่องดื่มหรือเปล่านะครับ อีกอันนึงครับ Are you Asian? Are you Asian? ถามตรงสูงตรงสุดท้ายเหมือนกันนะครับ เป็น falling ไอ้เป็น rising นะครับ อันที่สองครับ เราเมื่อเราต้องการให้เขาพูดซ้ำเนาะต้องการให้เขาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่งอันเนี้ยอาจจะไม่ใช่ประโยคคำถามก็ได้นะครับ What did you say? นะครับ Again? อันเนี้ยเป็นประโยคคำถามใช่ไหมฮะ เดี๋ยวผมจะย้อนกลับมานี่อีกทีหนึ่งนะครับ What do you say? นะครับ เสียงสูงตรงท้าย Again? Could you repeat it again? นะครับ พูดอีกทีได้ไหมอย่างเงี้ยนะครับ ทั้งหมดทั้งหลายการพูดซ้ำเนี่ยนะครับ ขอร้องให้พูดซ้ำก็จะสูงตรงสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปประโยคที่มีใจความยาวนะครับ มียกตัวอย่างมีองค์ประกอบเยอะๆนะครับ เช่นตัวอย่างเนี่ยเขาบอกว่าเขามีหนังสือนะครับ หนังสืออยากที่จะแนะนำเยอะแยะมากมายเลย เช่น Sapiens Eat That Frog Rich Dad Poor Dad Mindset นะครับ ไปหนังสือแบบยกตัวอย่างขึ้นมา ยกเมฆอะไรขึ้นมาเยอะแยะมากมายอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะสูงทุกคำเลยนะครับเนาะพวกนี้เจอไม่บ่อยนะครับ ซึ่งในข้อสอบก็ไม่เคยเจอนะครับ แต่ยกขึ้นมาเพราะว่ามันก็ถือเป็นองค์ประกอบหนึ่งเนาะเผื่อจะเจอเนาะในปีนี้เราเดาใจไม่ออกจริงนะครับ และสุดท้ายครับคำอุทานคำอุทานใช้กับอาการตกใจหรือประหลาดใจแปลกใจเนาะนะครับ Hell no นะครับ Hell no นะครับ สูงตรงสุดท้ายเนาะนะครับ No ways นะครับ สูงตรงสุดท้ายเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือการขึ้นเสียงสูงของ rising intonation ครับ มี yes no question นะครับ หลักๆจะอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับ หลักๆอยู่ที่ yes no question สอง คือพูดซ้ำนะครับ สาม คือใจความยาวๆ แล้วมียกตัวอย่างเยอะๆ สี่ คือคำอุทานที่เราตกใจนั่นเองนะครับเนาะและตรงกันข้ามกับ rising intonation ครับ มันคือ falling intonation ก็คือการลงเสียงต่ำนั่นเองนะครับ การลงเสียงต่ำครับ เมื่อกี้ใช้กับ yes no question ใช่ไหมครับ เป็นประโยคที่ต้องต้องการคำตอบแค่ใช่กับไม่ แต่ครับในลงเสียงต่ำหรือ falling นะครับ เป็น ดับเบิลยู เอช question นะครับ ซึ่งหมายความว่าเป็นประโยคที่ เป็นประโยคที่ต้องการคำตอบ และก็ต้องการคำตอบแบบรายละเอียดด้วย เช่น Who is her father? Who is her father? ไปตอบว่า yes นะครับ ไม่ได้ คือตอบ no ไม่ได้นะเขาก็ถามว่าใครเป็นพ่อของเธอ Who is your father? นะครับ จะลงต่ำในช่วงสุดท้ายนะครับ When is your birthday? When is your birthday? นะครับ ก็ลงต่ำเหมือนกัน แต่ที่ผมติดไว้เมื่อสักครู่จำได้ไหมฮะ What did you say? เฮ้ย มันขึ้นต้นด้วย what นะ มันอยู่ในเกณฑ์ ดับเบิลยู เอช หรือเปล่า บางคนอาจจะคิดอย่างนี้ แต่โทษทีครับ มันมาตกอยู่ในเรื่องของการพูดพูดซ้ำเนาะนะครับ ขอให้เขาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นประโยคที่ขึ้นสูงตรงสุดท้ายเป็นข้อยกเว้นเนาะนะครับ ดับเบิลยู เอช question ที่ยกเว้น มาต่อครับ การลงเสียงต่ำครับ falling intonation ท้ายประโยคบอกเล่านะครับ อยู่ท้ายประโยคบอกเล่า ก็คือประโยคบอกเล่านั่นแหละฮะ ในประโยคบอกเล่าทุกประโยคเนาะนะครับ จะขึ้นเสียง จะลงเสียงต่ำหมดเลยนะครับ จะลงเสียงต่ำ Want some coffee? I want some coffee นะครับ I'm not Asian. I'm not Asian นะครับ นี่เลย ลงต่ำหมดเลยนะครับ ลงต่ำหมดเลยเนาะซึ่งบางคนเนี่ยนะครับ แยกไม่ได้นะครับ แยกไม่ได้เพราะอะไรบางทีมันสับสนเนาะนะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับ ลองเรียนรู้ไปพร้อมกันเนาะนะครับ ต่อไปครับ ประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งคำสั่งหลาย ๆ อันนะครับ จะขึ้นต้นด้วย don't นะครับ เพราะฉะนั้นบางคนบอกเฮ้ยเห็น verb to do แล้วเรียบร้อยเลยนะครับ สูงสุดท้ายแน่นอนไม่ใช่นะฮะ เพราะนี่คือองค์ประกอบของประโยคคำสั่งนะครับ ประโยคคำสั่งจะขึ้นต้นด้วย do หรือ don't เนี่ยพอสมควรเลยนะครับ แต่มันไม่ใช่ประโยคคำถามไง มันไม่ได้ต้องการถามว่า yes หรือ no นะครับ เพราะฉะนั้นก็ตกไปในเรื่องของ rising เนาะ ประโยคคำสั่งครับ Don't leave me alone. Don't leave me alone นะครับ จะต่ำตอนสุดท้าย Clean the table นะครับ อาจจะมี please ข้างหน้าก็ได้นะครับ ก็เป็นประโยคคำสั่งหรือเป็นประโยคขอร้องได้เช่นกันเนาะนะครับ Please clean the table หรือการตอบคำถามแบบสั้นนะครับ การตอบคำถามแบบสั้น เมื่อกี้ถึงแม้ว่า yes no question จะเป็นเสียงสูง แต่พอเวลาตอบ เราตอบเป็นประโยคบอกเล่าใช่ไหมฮะ ตอบแบบสั้นอ่ะการตอบแบบสั้น Yes, it's me. Yes, it's me นะครับ จะต่ำทันทีเนาะ No, she isn't จะต่ำทันที แล้วก็การใช้ question tag ครับ การใช้ question tag อันนี้ค่อนข้างสำคัญและผมเชื่อว่าเป็นจุดที่น่าออกข้อสอบมากเลยเรื่องของ question tag เพราะว่าอะไรครับ เพราะ question tag เนี่ย หน้าตาและองค์ประกอบมันเนี่ย มันเหมือนอะไรฮะ เหมือนประโยค yes no question ใช่ไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าหน้าตาหรือประโยคของมันเนี่ยจะเหมือนกับ yes no question แต่มันคือ question tag question tag คืออะไร question tag คือเป็นคำที่เราเอาประโยคด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าเนี่ย he is ใช่ไหมฮะ he is ด้านหลังก็มาแปลงเป็น is he แล้วก็เติม not เข้าไปนะครับ เป็นเอาเป็น negative เป็นด้านตรงกันข้าม ตรงกันข้าม เป็นคำถามตรงกันข้าม แปลงเป็นประโยคคำถามนะครับ แล้วให้มันตรงกันข้ามนะครับ มันจะแปลได้ประมาณว่า เขาเป็นแฟนเธอ ไม่ใช่หรอ นะครับ isn't he แปลว่าไม่ใช่หรอ นะครับ He is your boyfriend, isn't he?
Isn't he นะครับ ซึ่งจะไม่ขึ้นเสียงสูงใช่ไหมต่อให้มันเป็นประโยคคำถามนะครับ ต่อให้มันเป็นประโยคคำถาม ถึงแม้จะขึ้นด้วย verb to be นะครับ ซึ่งเป็นกริยาช่วยที่เราที่ผมบอกไว้ตอนต้นเนาะว่าเป็น yes no question แต่ถ้ามันมาในรูปแบบของ question tag จะเป็นเสียงลงต่ำนะครับ ตรงนี้น่าเอามาวัดมาก ๆ เลยนะครับ วัดข้อสอบครูผู้ช่วยมาก ๆ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นระวังไว้นะครับ ตรงนี้ใส่ดอกจันกันไว้เลยนะครับ มีโอกาสจะออกอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะครับ They don't love reading, aren't they? They don't love They don't love reading ข้อนี้ผิดนะเนี่ย เขียนผิดนะ ตรงนี้ต้องแก้เป็น are they นะครับ พวกเขา do they อ่าไม่ใช่ครับ เพราะว่าใช้ verb to do เนาะนะครับอ่ะผิดทั้งยวงเลยนะครับ เป็น do they They don't love reading, do they? Do they นะครับ ขอโทษทีเสียงเมื่อกี้หลงเสียงขึ้นขึ้นเสียงสูงนะครับ พวกเขาไม่ชอบการอ่าน ไม่ใช่หรอ นะครับ หรือว่าชอบอ่ะนะครับเนาะ do they นะครับ มันจะตรงกันข้ามกัน ถ้าเป็น they don't นะครับ เห็นไหมนะครับ ถ้าจะเป็น they don't จะเป็น do they นะครับ แต่ถ้าเป็น he is จะเป็น isn't he คือมันต้องตรงกันข้ามกันนะครับ ถ้าประโยคเป็นปฏิเสธ ตรงนี้ก็จะเป็นบอกเล่า ถ้าตรงนี้เป็นบอกเล่านะครับ ถ้าตรงนี้เป็นบอกเล่า ตรงนี้ก็จะเป็นปฏิเสธนะครับ นี่คือข้อแตกต่างเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ intonation มี rising กับ falling ก็จะมีเท่านี้เนาะนะครับ ทีนี้นะครับก็ยังไม่จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ จะพาไปลองทำข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เราเรียนไปนะครับ มาลองดูนะครับ ข้อที่ สามสิบ ข้อนี้เนาะนะครับ อยู่ในหนังสือเตรียมสอบผู้ช่วยนะครับครูผู้ช่วยวิชาเอกภาษาอังกฤษเนาะนะครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบจริงเลยนะครับที่เกิดขึ้นเนาะนะครับคำว่า yesterday it with rising intonation is for นะครับเขาบอกว่าคำว่า yesterday แล้วมันบวกมันบวกด้วยเนี่ยมัน with นะครับมันบวกด้วย rising นะครับ yesterday แล้วเสียงสูงตอนสุดท้ายเนี่ยคำ yesterday เนี่ยอยู่สุดท้ายเนาะแล้วมันดันเสียงสูงเนี่ยมันสูงเพื่ออะไรนะครับนี่นะครับเป็นฝึกการวิเคราะห์เลยนะข้อสอบมันไม่ได้หวังแค่ความจำนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจนะครับถึงจะทำข้อสอบได้เนาะ yesterday แล้วมี rising ตรงสุดท้ายเนาะนะครับ มันเพื่ออะไรข้อหนึ่งเนี่ยเพื่อบอกเล่าเออสูงตอนสุดท้ายเพื่อบอกเล่าหรือเปล่า หรือว่าสูงตอนสุดท้ายเพื่อบุพบทอันนี้มั่วเลยนะอันนี้มั่วเลยนะไม่มีเลยด้วยนะครับ หรือเป็นคำถามครับ หรือสุดท้ายเป็นการตอบ นะถ้าใครจำได้นะครับ เราจะรู้ทันทีเลยว่าประโยคบอกเล่าเนี่ย falling ครับ อันนี้ไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ การตอบคำถามจะตอบแบบสั้นแบบยาวนะครับ ก็เป็น falling แต่มีอยู่ข้อเดียวครับที่เป็นคำตอบให้กับเราได้ นั่นคือข้อ C ครับ การที่เราจะขึ้นเสียงสูงตอนสุดท้ายนะครับ คำนามธรรมดาขึ้นเสียงสูงตอนสุดท้ายนะครับ เหมือนกับคำว่า a dog นะครับ มันคือเป็นการตั้งประโยคคำถามโดยใช้เสียงสูงลงเป็นเสียงสุดท้ายนะครับผมไปต่อครับ ข้อถัดไปนะครับ ได้มาร์กไว้แล้วอ่ะ which correctly stresses photographer which correctly stresses photographer นะครับ ประโยคนี้คำคำนี้นะครับคำว่า photographer นะครับคำนี้นะครับ stress ที่คำไหนนะครับ การที่จะดูได้ว่า stress คำไหนครับ บางครั้งเนี่ยข้อสอบมันก็จะมาง่ายๆ แบบว่าใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ อะ pho แล้วก็ photographer อะไรเงี้ย อย่างนี้ก็มีเนาะนะครับ บางครั้งก็จะเอามาเป็น phonetic แล้วก็ใส่สัญลักษณ์มาให้เราดูนะครับ เพื่อฝึกฝนเราเนาะนะครับ อ่ะ มาลองดูครับ ข้อ A ครับ stress ที่พยางค์แรกนะครับ f นะครับ ข้อ B ครับ stress ที่พยางค์ที่สองนะครับ ข้อ C ครับ stress ที่พยางค์ที่สามนะครับ ข้อ D ครับ stress ที่พยางค์สุดท้ายนะครับ ซึ่งพ่อคุณพ่อขนุนหนังนะครับ ผมได้สอนไปแล้วว่าคำที่ stress จะต้องเป็นคำที่เสียงดังและเสียงสูงที่สุดใช่ไหมฮะ และจะไม่ประกอบไปด้วยเสียงนี้ครับ คำที่ stress จะไม่มีเสียงนี้เลยเด็ดขาด มันคือเสียงชวาจำได้ไหมฮะ เสียงเอะอะเสียงเอะมันจะไม่ประกอบเสียงเออเพราะเสียงเออเป็นเสียงสั้นเนาะนะครับ จะไม่ถูกประกอบไว้ในเสียงที่ stress ครับ มาลองเช็คกันครับคำว่า f f โอ้โห เออเต็มๆเลยตัวนี้ มีตัวนี้ครับ ข้อนี้ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกนะครับ ข้อ B ครับ มีไหมมีเออไหม ไม่มีเราเว้นไว้ก่อนนะนะครับ ข้อนี้เราเว้นไว้ก่อน ข้อ C ครับคำว่า photo graph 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 นะครับ มันออกว่า graph photographer นะครับ ตรงนี้ก็มีเกลอะอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ ก็ยังไม่ใช่ข้อที่ถูกครับ สุดท้ายครับ grapher f f ก็ยังไม่ถูกนะครับ เพราะมีเห็นไหมครับ มีสัญลักษณ์ชวาอยู่ตรงนี้ ชวาไม่สามารถเป็น stress ได้นะครับ ไม่มี stress ตัวไหนที่เป็นชวา e กับหัว e ตัว e กับหัวเนี่ย ไม่มี stress ตัวไหนที่จะมีชวาประกอบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครับ กาได้ทันทีเลย photographer stress ที่โทครับ นี่เลยนะครับ photographer